สรุปย่อหลักกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งภาค 4 วิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา หนังสือที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของนักกฎหมายไทย ปรากฏการณ์ใหม่ในแวดวงกฎหมาย ท่ามกลางการแข่งขันสูงในสนามสอบนิติศาสตร์และการทำงานด้านวิชาชีพกฎหมาย หนังสือเล่มหนึ่งกำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้นักกฎหมายก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ ได้จริง หนังสือสรุปย่อหลักกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งภาค 4 วิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา ไม่ได้เป็นเพียงตำราสรุป แต่คือคู่มือปฏิบัติที่เชื่อมโยงห้องเรียนกับห้องพิจารณาอย่างเป็นรูปธรรม ทำไมวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา จึงชี้ชะตาคดี ในโลกความจริงของการพิจารณาคดี ชัยชนะในเชิงกฎหมายอาจไม่เพียงพอ หากไม่เข้าใจวิธีการคุ้มครองสิทธิในระหว่างกระบวนการ เช่น การขอให้ศาลสั่งคุ้มครองชั่วคราวหรือยึดทรัพย์ไว้ก่อน หนังสือเล่มนี้ชี้ชัดว่า ชัยชนะบนกระดาษอาจกลายเป็นความพ่ายแพ้ในทางปฏิบัติ หากนักกฎหมายไม่รู้จักการใช้กลไกชั่วคราวเหล่านี้ เบื้องหลังผู้เขียนความรู้จากสนามจริง ผลงานเล่มนี้เขียนโดยอาจารย์สมพงษ์ เหมวิมล ผู้พิพากษาศาลฎีกา ปัจจุบันผู้พิพากษาอาวุโสศาลอุทธรณ์ภาค 7 และอาจารย์กฎหมายที่สั่งสมประสบการณ์กว่า 20 ปี สิ่งที่โดดเด่นคือการถ่ายทอดความรู้จากสนามสอบสู่สนามจริง ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย พร้อมตัวอย่างคดีและแนวข้อสอบที่ไม่ปรากฏในตำราทั่วไป จุดเด่นของหนังสือ อธิบายขั้นตอนวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาอย่างเป็นระบบ วิเคราะห์กลยุทธ์ที่คู่ความนำมาใช้จริงในศาล รวมแนวข้อสอบและตัวอย่างจากประสบการณ์ตรง เหมาะทั้งสำหรับนักศึกษากฎหมาย ผู้เตรียมสอบเนติ และนักกฎหมายมืออาชีพ เสียงสะท้อนจากวงวิชาชีพ ผู้สอนและนักกฎหมายรุ่นใหม่ต่างมองตรงกันว่า หนังสือเล่มนี้คือ คู่มือจำเป็นที่ช่วยลดระยะเวลาการศึกษาเรื่องซับซ้อนอย่างภาค 4 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันก็ช่วยให้นักกฎหมายในศาลมีความมั่นใจยิ่งขึ้นในการปกป้องสิทธิของลูกความ พร้อมให้ครอบครองแล้ววันนี้ หนังสือสรุปย่อหลักกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งภาค 4 วิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา กำลังวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว โดยถูกคาดหมายว่าจะกลายเป็นหนึ่งในงานเขียนทางกฎหมายที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งปี สำหรับผู้ที่อยู่ในเส้นทางนิติศาสตร์และกฎหมาย นี่ไม่ใช่เพียงหนังสือ แต่คือการลงทุนเพื่อความสำเร็จในอนาคต สนใจสั่งซื้อได้แล้ว ทาง Facebook หนังสืออาจารย์สมพงษ์ อาจารย์สมพงษ์ เหมวิมล เปิดเผยว่า เรียนท่านผู้สนใจครับ หนังสือเรื่องวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาเล่มนี้ เป็นวิชาที่ผมเคยบรรยายที่เนติบัณฑิตไทย แต่ผมเห็นว่านักศึกษาที่เตรียมสอบ นักธุรกิจ หรือผู้ประกอบการ หากมีหนังสือเล่มนี้ไว้จะได้ประโยชน์ไม่น้อย วิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาเป็นบทบัญญัติในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ตั้งแต่มาตรา 253 ถึงมาตรา 270 รวมประมาณ 20 มาตรา โดยหลักการสำคัญคือ ช่วงก่อนที่ศาลจะพิพากษา เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพราะหากรอจนศาลพิพากษาแล้ว โจทก์อาจไม่สามารถบังคับคดียึดทรัพย์สินของจำเลยที่ไม่สุจริตได้ และจำเลยก็อาจต้องเสียค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น แม้ว่าศาลจะพิพากษายกฟ้องก็ตาม ปัจจุบันยังมีกฎหมายพิเศษบางฉบับที่อนุญาตให้ใช้วิธีการชั่วคราวก่อนฟ้องคดีได้ เช่น พรบ.ฟอกเงินและ พรบ.คุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งสามารถยึดหรืออายัดทรัพย์สินของผู้ถูกฟ้องได้ก่อนฟ้องคดี กฎหมายตามมาตรา 253 ถึง 270 สามารถแบ่งออกเป็น 3 เรื่องใหญ่ ดังนี้ 1. คุ้มครองจำเลย มาตรา 253 ถึง 253 ทวิ จำเลยสามารถร้องขอให้ศาลสั่งให้โจทก์วางเงินหรือหาหลักประกัน เพื่อชำระค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายได้ หากโจทก์ไม่มีภูมิลำเนาหรือทรัพย์สินที่อาจถูกบังคับคดีได้ในประเทศไทย หรือเชื่อได้ว่าหากแพ้คดีแล้วจะหลีกเลี่ยงการชำระ 2. คุ้มครองโจทก์ มาตรา 254 ถึง 255 และมาตรา 266 โจทก์สามารถยื่นคำร้องให้ศาลสั่งยึดหรืออายัดทรัพย์สินของจำเลย ห้ามจำเลยกระทำละเมิดหรือผิดสัญญา ห้ามนายทะเบียนเปลี่ยนแปลงทางทะเบียน หรือแม้กระทั่งจับกุมจำเลยชั่วคราวก่อนพิพากษา 3. คุ้มครองคู่ความ มาตรา 264 ทั้งโจทก์และจำเลยสามารถขอใช้สิทธิ์ได้ โดยครอบคลุมหลายเรื่อง ศาลฎีกาได้วางแนวคำพิพากษาเป็นบรรทัดฐานว่า ความคุ้มครองใดสามารถใช้ได้ วิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษานี้ สามารถใช้ได้กับคดีทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นคดีแรงงาน คดีทรัพย์สินทางปัญญา หรือคดีแพ่งอื่นๆ สำหรับคดีในศาลปกครองก็สามารถใช้วิธีคุ้มครองชั่วคราวได้เช่นเดียวกัน แต่จะเรียกว่า วิธีการบรรเทาทุกข์ ใช้กับกรณีฟ้องละเมิดและสัญญาทางปกครอง หรือขอทุเลาคำสั่งทับกฎที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตัวอย่างที่ศึกษาง่ายคือคดีของบิ๊กโจ๊กที่ฟ้องที่ศาลปกครองสูงสุด สำหรับผู้เรียนกฎหมาย ผู้เตรียมสอบเนติหรือสอบเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาและอัยการผู้ช่วย หนังสือเล่มนี้สามารถใช้เป็นคู่มือศึกษาข้อสอบเก่าๆ ได้ เพราะข้อสอบมักออกสลับระหว่างการบังคับคดีและวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาครับ